ค่ะเริ่มจากในวันนี้เลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันมาฆบูชาค่ะหลากหลายจังหวัดนะคะก็มีการปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะด้วยการเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมกันนะคะอย่างเช่นบรรยากาศของจังหวัดสมุทรปราการค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนพุทธศาสนิกชนจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมเข้าวัดทำความดีเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะเพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมแล้วก็จรรโลงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่สืบไปค่ะ
ครับ
นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะร่วมกิจกรรมเข้าวัดทำความดีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ตามโครงการสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะที่ทางวัดแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนประชาชนลดละเลิกอบายมุขและเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและสังคมค่ะ วันมาฆบูชานะคะจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่เกิดเหตุสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะก็คือเรียกกันว่าวันจาตุรงคสันนิบาตแล้วก็สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งหลักธรรมคำสอนเหล่านี้นะคะเป็นหลักการปฏิบัติต่างๆในการดำเนินชีวิตแล้วก็การเผยแผ่พระพุทธศาสนาตลอดจนส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนค่ะได้นำแนวทางของพระพุทธศาสนามาปรับใช้แล้วก็ในชีวิตประจำวันของเราจะได้เกิดความสันติสุขความปรองดองสมานฉันท์ในสังคมไทยอย่างยั่งยืนค่ะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดตราดนะครับนายวีรวัฒน์เพชรสมครับท่านเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตราดครับท่านก็เป็นประธานในการจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาโดยกำหนดให้วัดวรดิฐารามตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราดเป็นวัดศูนย์กลางระดับจังหวัดในการจัดกิจกรรมในปีนี้โดยมีนายณรงค์เทพเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำส่วนราชการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็มีการร่วมกันทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนาถวายภัตตาหารกิจกรรมรักษาอุโบสถศีลรวมทั้งพิธีเวียนเทียนเนื่องในงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา
ส่วนที่ทางจังหวัดนนทบุรีนะคะดร.สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมกับเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนสวดมนต์ฟังธรรมเทศนาสำหรับความสำคัญของในวันนี้นะคะอย่างที่กล่าวไปก็คือเป็นวันที่แสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกนะคะซึ่งการกระทำในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมต่างๆค่ะก็เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี้ค่ะ
ทางด้านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนายวีรชัยนาคมาศท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสำหรับในช่วงเย็นครับจะมีการร่วมกันเวียนเทียนปฏิบัติธรรมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาโดยพระธรรมรัตนมงคลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยในปีนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกันเวียนเทียนออนไลน์หรือเวียนเทียนใกล้วัดบ้านใกล้วัดที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ นางวิไลพรหมณีวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีจัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ประกวดบรรยายธรรมและการตอบปัญหาธรรมะค่ะ เพื่อช่วยกล่อมเกลาจิตใจเยาวชนของชาติ ให้เป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนและยึดมั่นในพระพุทธศาสนา และมีความกตัญญูกตเวทีโดยมีการจัดการแข่งขันประกวดบรรยายธรรม การตอบปัญหาธรรมะ และการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยนะคะ ซึ่งมีทีมที่เข้าแข่งขันทั้งหมด 18 โรงเรียนในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เราไปกันที่ชลบุรีครับที่วัดศรีมหาราชามีบรรดาพุทธศาสนิกชนจำนวนมากครับนำอาหารคาวหวานมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันมาฆบูชาโดยมีผู้ปกครองครับก็นำบุตรหลานมาร่วมทำบุญเพื่ออยากจะให้ได้ซึมซับถึงประเพณีวัฒนธรรมในการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนารวมทั้งได้ร่วมกันฟังธรรมเพื่อที่จะได้กล่อมเกลาจิตใจอีกด้วยนะครับ
ปิดท้ายที่บรรยากาศของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่วัดสมานรัตนารามค่ะ นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันมาฆบูชา เพื่อสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาค่ะทั้งนี้ก็มีการปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งสำหรับในวันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญค่ะ จึงเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่พุทธศาสนิกชนจะได้รำลึกถึงพระคุณของพระองค์ ด้วยการสวดมนต์ รักษาศีล และเจริญจิตภาวนา ขัดเกลาจิตใจให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ